5 วันในเรือนจำที่ไม่มีผู้ชาย แต่ทำไมหญิงสาวทั้ง 5 คนถึงท้องขึ้นมา และเมื่อกล้องวงจรปิดเผยความลับที่ไม่เคยมีใครรู้ทุกคนในหมู่บ้านต้องขนหัวลุก คุณกล้าฟังเรื่องนี้ไหม เรือนจำหญิงกลางจังหวัดเล็กๆแห่งหนึ่งมีชื่อเสียงเรื่องความปลอดภัยและระเบียบวินัยอย่างเข้มงวด ไม่มีนักโทษชาย ไม่มีผู้ชายเข้ามาเกี่ยวข้องนอกจากเจ้าหน้าที่เพียงไม่กี่คนที่เป็นเพศชาย ซึ่งถูกจำกัดให้เข้าเฉพาะพื้นที่อนุญาตเท่านั้น แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่ออยู่ๆก็มีนักโทษหญิงถึง 5 คนตรวจพบว่ากำลังตั้งครรภ์โดยไม่มีใครเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ข่าวแพร่กระจายออกไปทั่วเรือนจำเหมือนไฟลามทุ่งนักโทษ แต่ละคนเริ่มซุบซิบด้วยความหวาดระแวงบางคนเชื่อว่าเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติบ้างก็ว่ามีการลักลอบเข้ามาของชายภายนอกกลุ่มเจ้าหน้าที่เรือนจำรีบทำการสอบสวนทันที แต่การตรวจสอบรายชื่อผู้มาเยี่ยมการเข้าออกของเจ้าหน้าที่และการตรวจตราต่างๆ กลับไม่พบพิรุธใดๆ เลย ผู้อำนวยการเรือนจำตัดสินใจลับๆติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมในพื้นที่ที่นักโทษหญิงทั้ง 5 คนเคยใช้ชีวิตประจำวัน โดยไม่มีการแจ้งให้ใครทราบ พวกเขาหวังจะจับพิรุธหรือพฤติกรรมผิดปกติบางอย่างได้ทว่าหลายวันผ่านไปกล้องวงจรปิดก็ยังไม่สามารถบันทึกภาพสิ่งผิดปกติใดๆได้ เลยมีเพียงชีวิตประจำวันปกติที่ดูซ้ำซากน่าเบื่อ เท่านั้น คืนหนึ่งในช่วงเวลาตี 2ภาพจากกล้องตัวหนึ่งเริ่มเผยสิ่งที่ไม่เคยมีใครคาดคิดนักโทษหญิงคนหนึ่งลุกขึ้นจากเตียงอย่างช้าๆดวงตาของเธอลืมโพลงเหมือนคนล้ำเมื่อเธอเดินตรงไปยังห้องโถงกลางที่ควรจะถูกล็อกตายตามกฎระเบียบแต่ประตูนั้นกลับเปิดออกอย่างง่ายดายราวกับมีใครรออยู่ ภาพที่กล้องจับได้สั่นไหวเล็กน้อยราวกับมีแรงบางอย่างมากระทบแล้วร่างเงาของใครบางคนก็ปรากฏขึ้นมันไม่ใช่ชายในเครื่องแบบไม่ใช่เจ้าหน้าที่และไม่ใช่นักโทษคนใดๆเงานั้นสูงใหญ่ผิดธรรมชาติขยับตัวเร็วผิดวิสัยมนุษย์ก่อนจะหายวับไปในเงามืดทิ้งไว้เพียงนักโทษหญิงที่ค่อยๆทรุดลงกับพื้นด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตา เมื่อทีมสอบสวนย้อนดูภาพย้อนหลังพบว่าทั้ง 5 คนที่ตั้งครรภ์มีพฤติกรรมแบบเดียวกันทุกคนในคืนที่แตกต่างกันพวกเธอลุกขึ้นอย่างละเมอเดินออกไปห้องโถงกลางและทุกครั้งเงาประหลาดนั้นก็ปรากฏในลักษณะเดียวกันไม่มีเสียงไม่มีคำพูดมีเพียงความเงียบงันกดดันจนแม้แต่คนดูภาพก็ขนลุก ความกลัวเริ่มก่อตัวในหมู่เจ้าหน้าที่บางคนถึงขั้นขอลาออกทันทีผู้อำนวยการเรือนจำที่พยายามหาทางอธิบายเชิงตรรกะตัดสินใจนำพระเครื่องและเครื่องรางต่างๆมาแขวนตามจุดสำคัญในเรือนจำแต่สถานการณ์ก็ไม่ได้ดีขึ้นยิ่งเวลาผ่านไปนักโทษหญิงคนอื่นๆก็เริ่มมีพฤติกรรมประหลาดตามมาบางคนละเมอเดินบางคนกรีดร้องกลางดึกโดยไม่มีสาเหตุบางคนมีรอยขีดข่วนตามตัวเหมือนถูกทำร้ายจากบางสิ่งที่มองไม่เห็น กล้องวงจรปิดที่ติดตั้งเพิ่มเริ่มจับภาพได้มากขึ้นเงาประหลาดปรากฏถี่ขึ้นในหลายจุดบางครั้งมันเดินผ่านห้องขังอย่างไร้เสียงบางครั้งมันหยุดนิ่งที่ปลายเตียงนักโทษราวกับจ้องมองแล้วหายไปอย่างไร้ร่องรอยนักโทษบางคนเริ่มป่วยกระทันหันโดยไม่ทราบสาเหตุแม้แต่เจ้าหน้าที่หญิงที่เข้าเวรกลางคืนก็เริ่มฝันร้ายเหมือนกันทุกคนฝันเห็นชายร่างสูงในเงามืดจ้องมองตนเองด้วยดวงตาสีแดงวาว ในที่สุดผู้อำนวยการเรือนจำตัดสินใจทำพิธีใหญ่กลางเรือนจำโดยนิมนต์พระเกจิชื่อดังมาช่วยทำการสะกดสิ่งลี้ลับแต่ก่อนที่พิธีจะเริ่มขึ้นเช้าวันหนึ่งเจ้าหน้าที่พบจดหมายลึกลับสอดอยู่ใต้ประตูห้องควบคุมความปลอดภัยในจดหมายนั้นเขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า มันไม่ใช่สิ่งที่มาจากโลกนี้ พวกเราปลุกมันขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจ ตอนนี้มันเลือกเหยื่อแล้ว ข้อความนี้ทำให้บรรยากาศทั้งเรือนจำยิ่งตึงเครียดเกินบรรยาย ไม่มีใครกล้าเดินคนเดียวในช่วงกลางคืนอีกต่อไปเจ้าหน้าที่สั่งปิดพื้นที่ห้องโถงกลางทันที และพยายามย้ายนักโทษหญิงทั้ง5ไปยังเรือนจำอื่น แต่ในคืนก่อนการเคลื่อนย้ายร่างของนักโทษหญิงคนหนึ่งก็หายตัวไปจากห้องขังอย่างไร้ร่องรอย ทั้งที่ประตูถูกล็อกจากด้านนอกอย่างแน่นหนา กล้องวงจรปิดจับภาพได้เพียงวินาทีเดียวที่ประตูห้องขังเปิดเองอย่างช้าๆ และเงามืดนั้นก็ยื่นมือยาวผิดธรรมชาติออกมาแตะไหล่นักโทษหญิงเบาๆก่อนที่ทั้งร่างของเธอจะสลายหายไปเหมือนไม่เคยมีตัวตนอยู่ เสียงกรีดร้องของนักโทษหญิงคนอื่นๆดังระงมไปทั่วเรือนจำคืนนั้นเสียงนั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัวจนแม้แต่เจ้าหน้าที่ที่ผ่านเหตุการณ์โหดร้ายมากแค่ไหนก็ยังยืนตัวแข็งอยู่กับที่ไม่มีใครรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆคืออะไรหรือเงาประหลาดนั้นต้องการอะไรกันแน่ และที่น่ากลัวที่สุดคือหญิงที่หายไปเธอกำลังตั้งครรภ์ได้5 เดือนรุ่งเช้าวันถัดมาเรือนจำทั้งแห่งตกอยู่ในความโกลาหลเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากส่วนกลางเดินทางเข้ามาตรวจสอบทันทีพวกเขาไม่เชื่อในเรื่องลี้ลับและมุ่งเน้นหาคำอธิบายทางตรรกะอย่างเร่งด่วนทุกห้องขังถูกตรวจค้นทุกมุมของเรือนจำถูกสำรวจอย่างละเอียดแต่ไม่พบร่องรอยการงัดแงะหรือรอยทางใดๆที่จะชี้ได้ว่ามีคนพานักโทษหญิงที่ตั้งครรภ์หายตัวไป กล้องวงจรปิดที่จับภาพเหตุการณ์ได้นั้นกลับมีบางช่วงเวลาที่ไฟกระพริบผิดปกติและบางส่วนของภาพมีแต่ความมืดสนิทเหมือนมีบางสิ่งรบกวนสัญญาณเมื่อวิศวกรนำฟุตเทจออกมาขยายภาพก็พบว่าในช่วงหนึ่งของคลิปเงาที่พวกเขาเห็นนั้นมีดวงตาสีแดงสองดวงสว่างวาบขึ้นมาเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะกลืนหายไปพร้อมกับร่างของนักโทษหญิงที่ตั้งครรภ์ ข่าวลือแพร่กระจายรวดเร็วกว่าที่เจ้าหน้าที่ควบคุมได้นักโทษหญิงหลายคนเริ่มร้องขอย้ายตัวออกไปทันทีบางคนถึงขั้นพยายามทำร้ายตัวเองเพื่อหลีกหนีจากที่นี่เจ้าหน้าที่เองก็ไม่กล้าเดินตรวจตราคนเดียวอีกต่อไปแม้แต่ในเวลากลางวัน ท่ามกลางความวุ่นวายจู่ๆนักโทษหญิงอีกหนึ่งในสี่คนที่เหลือก็เริ่มมีอาการประหลาดขึ้นมาเธอไม่พูดไม่กินไม่หลับและเอาแต่นั่งกอดเข่าห้องขังดวงตาเบิกโพลงเหมือนเห็นบางสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นเสียงหัวเราะแผ่วเบาเริ่มดังขึ้นจากห้องขังของเธอในยามค่ำคืนมันเป็นเสียงหัวเราะที่ไม่มีความสุขแต่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวอย่างสุดขีด คืนนั้นเองเจ้าหน้าที่เวรกลางคืนสองคนที่เฝ้าจอมอนิเตอร์ต้องตกตะลึงเมื่อเห็นภาพในกล้องจับได้ว่ามีเงาสีดำทะมึนคลานอยู่บนเพดานของเรือนจำราวกับสัตว์ประหลาดกำลังสอดส่องเหยื่อของมัน มันเคลื่อนไหวเร็วเกินกว่ามนุษย์จะทำได้เสียงคลืดคลาดเบาๆดังมาจากกำแพงคอนกรีตหนาเจ้าหน้าที่สองคนนั้นรีบวิ่งหนีออกจากห้องควบคุมทันทีทิ้งจอมอนิเตอร์ที่กำลังแสดงภาพเงาดำนั้นหยุดนิ่งอยู่หน้ากล้องหนึ่งตัวมันเหมือนกับกำลังจ้องกลับมา เช้าวันรุ่งขึ้นนักโทษหญิงที่มีอาการประหลาดก็หายตัวไปอีกคนเธอหายไปอย่างไร้ร่องรอยเหมือนกับนักโทษหญิงคนแรกไม่มีรอยงัดแงะไม่มีเสียงต่อสู้มีเพียงหยดน้ำสีดำที่หยดอยู่กลางพื้นห้องขังของเธอหยดน้ำที่มีกลิ่นแปลกประหลาดเหมือนกลิ่นเน่าเสียผสมกลิ่นเหล็กขึ้นสนิม ความกลัวแพร่กระจายไปทั่วเรือนจำเหมือนเชื้อโรคร้ายไม่มีใครกล้าแม้แต่จะสบตากันเองนักโทษหญิงแต่ละคนเริ่มเอาผ้าห่มพันร่างไว้แน่นแม้ในเวลากลางวันราวกับเชื่อว่าผ้าบางๆนั้นจะช่วยปกป้องพวกเธอจากสิ่งที่มองไม่เห็น แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นกำลังจะเกิดขึ้นในคืนต่อมา คืนนั้นท่ามกลางความเงียบสงัดที่หนักอึ้งผิดปกติเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นในห้องโถงกลางไม่มีใครรู้ว่ามันเริ่มต้นขึ้นจากตรงไหนแต่มันแผ่ขยายไปทั่วเหมือนกับเสียงของใครหลายคนที่พูดพร้อมกันด้วยภาษาประหลาดที่ไม่มีใครเข้าใจนักโทษหญิง2 ใน 3 คนที่เหลืออยู่เริ่มมีอาการสั่นเทามือเกาะแน่นกับลูกกรงน้ำตาไหลพรากอย่างควบคุมไม่ได้พวกเธอกระซิบชื่อบางอย่างซ้ำแล้วซ้ำเล่าชื่อที่ไม่มีใครรู้จัก กล้องวงจรปิดจับภาพได้ว่าบริเวณห้องโถงกลางที่เคยปิดตายอยู่นั้นประตูเหล็กหนาหนักซึ่งต้องใช้กุญแจ2 ดอกไขพร้อมกันถึงจะเปิดได้กลับค่อยๆเปิดออกเองอย่างช้าๆเหมือนมีบางสิ่งผลักจากด้านในไม่ใช่ด้านนอก เจ้าหน้าที่เวรที่อยู่ใกล้ที่สุดรีบคว้าไฟฉายแล้ววิ่งเข้าไปตรวจสอบแต่สิ่งที่เขาเห็นทำให้ขาของเขาอ่อนแรงจนทรุดลงกับพื้นภายในห้องโถงมีรอยเท้าสีดำขนาดใหญ่มากมายเต็มไปหมดรอยเท้าที่มีลักษณะเหมือนกีบสัตว์แต่กลับมีขนาดใหญ่ผิดมนุษย์และในใจกลางของห้องนั้นมีเงาร่างสูงใหญ่กำลังยืนหันหลังให้กับเขาเงานั้นค่อยๆหันกลับมาเผยให้เห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มบิดเบี้ยวไม่เป็นธรรมชาติและดวงตาสีแดงสดที่เปล่งแสงวาบในความมืด เสียงกรีดร้องดังก้องไปทั่วเรือนจำอีกครั้งก่อนที่ภาพจากกล้องวงจรปิดจะดับลงทั้งหมดเหลือไว้เพียงจอสีดำสนิท รุ่งเช้านักโทษหญิงอีกคนหายไปอีกหนึ่งคนเหลือเพียง2 คนสุดท้ายที่ยังคงรอดอยู่พวกเธอไม่ยอมพูดกับใครอีกต่อไปเอาแต่นั่งนิ่งเงียบมือกำแน่นจนเล็บจิกเลือดของตัวเองไหลอาบแต่ดวงตาทั้งสองคู่ยังคงเบิกโพลงมองไปยังมุมห้องมืดๆด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ผู้อำนวยการเรือนจำซึ่งถึงจุดแตกหักตัดสินใจเปิดแฟ้มเอกสารเก่าแก่ที่ถูกเก็บซ่อนไว้ในตู้นิรภัยลับมานานหลายสิบปีเขาพบว่าเรือนจำแห่งนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นบนพื้นที่ธรรมดาแต่เป็นพื้นที่ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสถานที่ทำพิธีกรรมโบราณพิธีต้องห้ามที่มีจุดประสงค์เพื่อผนึกบางสิ่งเอาไว้ใต้พื้นดิน และดูเหมือนว่าพื้นที่แห่งนั้นจะอยู่ใต้ห้องโถงกลางพอดี เอกสารเล่มหนึ่งมีข้อความที่ขีดเขียนไว้ด้วยลายมือเร่งรีบว่า อย่าให้เลือดสตรีบริสุทธิ์ต้องตกณสถานที่นี้ไม่เช่นนั้นมันจะตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ทุกอย่างเริ่มชัดเจนพวกเขาไม่ควรมีนักโทษหญิงที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ในเรือนจำนี้เลยเพราะการตั้งครรภ์คือสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นชีวิตใหม่และมันคือตัวกระตุ้นที่ทำลายพันธนาการโบราณลง แต่ตอนนี้มันสายเกินไปแล้ว ในคืนนั้นเองสองนักโทษหญิงที่เหลือเริ่มได้ยินเสียงเรียกชื่อของพวกเธอจากความมืดเสียงนั้นอ่อนหวานและเย้ายวนจนพวกเธอไม่สามารถต้านทานได้ขาทั้งสองข้างของพวกเธอขยับเองโดยไม่รู้ตัวก้าวออกจากห้องขังที่ประตูเปิดอ้าอย่างเงียบงันทั้งสองเดินตรงไปยังห้องโถงกลางอย่างเชื่องช้าราวกับถูกมนต์สะกด เจ้าหน้าที่ที่เฝ้าจอมอนิเตอร์ได้แต่มองภาพนั้นอย่างทำอะไรไม่ถูกรู้ดีว่าห้ามไม่ได้รู้ดีว่าไม่ควรเข้าไปขวางไม่อย่างนั้นอาจมีจุดจบเหมือนเจ้าหน้าที่เวรคนก่อน หาหะ เมื่อสองนักโทษหญิงก้าวเข้าไปในห้องโถงกลางภาพจากกล้องก็สั่นไหวอย่างรุนแรงและดับวูบไปในทันที ในเช้าวันถัดมาห้องขังสองห้องว่างเปล่าไม่มีร่องรอยของนักโทษหญิงเหล่านั้นหลงเหลืออยู่แม้แต่เสื้อผ้าหรือเศษซากบางอย่างก็ไม่มีมีเพียงรอยมือเล็กๆเลอะน้ำสีดำประหลาดเต็มผนังห้องขังเหมือนกับพวกเธอพยายามตะเกียกตะกายหนีออกไป และกลางห้องโถงรอยแตกขนาดใหญ่ได้ปรากฏขึ้นบนพื้นซีเมนต์หนาแขนสีดำยาวเหยียดโผล่ออกมาจากรอยแตกนั้นเหมือนกำลังคืบคลานขึ้นมา บางสิ่งที่ถูกผนึกเอาไว้ได้ ตื่นขึ้น แล้วจริงๆ ภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังจากรอยแตกบนพื้นห้องโถงปรากฏขึ้นกลิ่นเน่าเหม็นคละคลุ้งก็เริ่มกระจายไปทั่วเรือนจำอากาศภายในเริ่มหนักอึ้งเหมือนมีบางอย่างบดขยี้ทุกหยาดลมหายใจเจ้าหน้าที่หลายคนเริ่มมีอาการคลื่นไส้อาเจียนไม่หยุดแม้จะสวมหน้ากากก็ตามบางคนถึงกับล้มพับลงกับพื้นโดยไม่ทราบสาเหตุ กล้องวงจรปิดที่ยังเหลืออยู่เพียงไม่กี่ตัวบันทึกภาพได้ว่าเงาดำขนาดมหึมากำลังค่อยๆเลื้อยคลานไปตามผนังเรือนจำมันไม่ใช่เงาธรรมดาแต่เป็นร่างกายที่เหมือนทำจากควันดำหนาทึบมีแขนขาหลายคู่ยื่นออกมาจากลำตัวมาเลื้อยไปยังห้องขังทีละห้องราวกับกำลังหาเหยื่อ นักโทษที่ยังเหลืออยู่เริ่มกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือก้องไปทั่วแต่ไม่มีใครกล้าเปิดประตูช่วยเพราะพวกเขารู้ดีว่าถ้าเปิดออกพวกเขาเองก็คงไม่รอดเช่นกัน เมื่อเงาดำนั้นเคลื่อนไปถึงห้องขังที่มีนักโทษหญิงรายหนึ่งซ่อนตัวอยู่มันไม่แม้แต่จะสัมผัสประตูแต่ประตูเหล็กหนาหนักกลับบิดเบี้ยวเหมือนถูกมือยักย้ายบิดเล่นนักโทษหญิงคนนั้นกรีดร้องสุดเสียงขณะที่ร่างของเธอลอยขึ้นกลางอากาศถูกดูดกลืนเข้าไปในเงาดำเหมือนแมลงถูกกลืนหายเข้าไปในแมงมุม เสียงหัวเราะแหลมสูงเริ่มดังก้องในอากาศมันไม่ใช่เสียงมนุษย์แต่เป็นเสียงของสิ่งมีชีวิตที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกนี้เสียงที่สามารถทำให้เลือดในร่างเย็นเยียบได้ในทันที ผู้อำนวยการเรือนจำที่สิ้นหวังพยายามโทรขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานภายนอกแต่พบว่าสัญญาณโทรศัพท์ถูกตัดขาดอย่างไร้ร่องรอยทุกทางเข้าออกของเรือนจำถูกล็อกอย่างแน่นหนาเหมือนมีบางสิ่งควบคุมมันจากภายใน ในขณะที่ความสิ้นหวังเข้าครอบงำเจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นคนใหม่ที่สุดในเรือนจำแห่งนี้เริ่มสังเกตเห็นบางสิ่งในเอกสารเก่าเธอพบว่าภายในแฟ้มเอกสารลับมีแผนที่โบราณแผ่นหนึ่งระบุจุดกลางเรือนจำด้วยสัญลักษณ์ประหลาดคล้ายดวงตาที่ถูกเย็บปิดพร้อมกับข้อความสั้นๆที่เขียนด้วยเลือดว่า มีเพียงการสละชีวิตของแม่ผู้ให้กำเนิดเท่านั้น จึงจะหยุดมันได้ เจ้าหน้าที่หญิงคนนั้นตัวสั่นไปทั้งร่างเมื่อเข้าใจความหมายที่แท้จริงของเอกสารเธอรู้ว่าผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ในเรือนจำแห่งนี้ถูกเลือกโดยสิ่งมีชีวิตนั้นเองพวกเธอไม่ใช่เหยื่อธรรมดาแต่เป็นบ่อเกิดเพื่อให้มันได้เกิดใหม่อย่างสมบูรณ์ และตอนนี้ทุกอย่างเกือบเสร็จสมบูรณ์แล้ว ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องสุดท้ายก็ดังขึ้นอีกครั้งจากปลายทางเดินเงาดำขยายตัวอย่างรวดเร็วพุ่งออกจากห้องโถงกลางและเริ่มกลืนกินโถงทางเดินพื้นผนังแม้แต่แสงไฟก็ถูกความมืดนั้นกลืนกินจนสิ้น เจ้าหน้าที่หญิงผู้ค้นพบความจริงรู้ดีว่าเวลาของเธอกำลังจะหมดลงเธอคว้าไฟฉายและแผนที่ในมือวิ่งสุดชีวิตไปยังห้องใต้ดินที่ระบุอยู่ในแผนที่ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นสถานที่ทำพิธีปิดผนึกดั้งเดิมเมื่อหลายร้อยปีก่อน ขณะที่เธอวิ่งผ่านทางเดินที่มืดสนิทเสียงกระซิบเย็นเยียบก็ดังอยู่ข้างหูเหมือนเงาติดตามมาตลอด เสียงนั้นไม่ได้พูดภาษามนุษย์แต่เธอเข้าใจได้ด้วยสัญชาตญาณว่าเจ้าหนีไม่พ้นแล้ว เมื่อเธอไปถึงห้องใต้ดินบานประตูไม้เก่าๆก็เปิดอ้าออกเองต้อนรับเธอเข้าไปภายในห้องมีแท่นบูชาโบราณที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์แปลกประหลาดและกลางแท่นมีมีดพิธีเก่าแก่วางอยู่มีดที่ดูเหมือนจะยังเปื้อนเลือดสดๆทั้งที่ผ่านมาหลายร้อยปีแล้ว เงาดำยักย้ายตามมาถึงหน้าประตูมันยื่นแขนที่ยาวเหยียดมาใกล้ควันดำหนาทึบพุ่งเข้าในห้องทีละนิดๆเจ้าหน้าที่หญิงรู้ดีว่าเธอมีเพียงทางเลือกเดียวเท่านั้น เธอหยิบมีดพิธีขึ้นมามือสั่นเทาจนแทบจับไม่อยู่แล้วก้มหน้ากระซิบกับตัวเองว่าเจ้าหน้าที่หญิงหลัดบตาแน่นมือข้างหนึ่งกำมีดพิธีเก่าแก่ไว้แน่นจนปลายนิ้วซีดขาวขณะที่เสียงกระซิบแผ่วเบาเริ่มกลายเป็นเสียงกรีดร้องอันแสบแก้วหูเงาดำยักย้ายทะลักเข้ามาในห้องใต้ดินร่างกายมันกระเพื่อมไหวเหมือนทะเลหมอกสีดำแต่ในใจกลางของมันกลับมีดวงตาสีเลือดเปิดออกจ้องมองตรงมายังเธอ ดวงตานั้นไม่ได้มองเธออย่างศัตรูแต่มองเธอเหมือนของเล่นชิ้นโปรดที่มันรอคอยมานานแสนนาน เจ้าหน้าที่หญิงสูดลมหายใจลึกรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่เหลืออยู่แล้วก้าวไปที่แท่นบูชาเธอยกมีดขึ้นสูงร่างกายสั่นเทาแต่ดวงตาแน่วแน่เงาดำนั้นส่งเสียงคำรามอย่างโกรธเกรี้ยวราวกับรู้ตัวว่ากำลังจะเสียเหยื่อไป ก่อนที่เงาดำจะพุ่งเข้ามาถึงตัวเธอเจ้าหน้าที่หญิงก็กดใบมีดลงไปที่หน้าท้องของตัวเองด้วยแรงทั้งหมดที่มีเลือดสดๆสาดกระเซ็นไปทั่วแท่นบูชาเสียงกรีดร้องของเงาดำดังขึ้นอย่างบ้าคลั่งมันบิดตัวอย่างทรมานร่างกายแตกกระจายออกเป็นเศษหมอกสีดำที่ลุกไหม้เหมือนไฟเผากระดาษ แท่นบูชาเริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงสัญลักษณ์โบราณเรืองแสงสีทองสว่างไสวขึ้นมาทีละจุดๆคล้ายกับกำลังตรึงบางสิ่งไว้กับพื้นโลกอีกครั้งเสียงสวดแปลกประหลาดดังก้องขึ้นทั่วห้องใต้ดินเหมือนเสียงของเหล่าผู้พิทักษ์จากอดีตกาลกำลังร่วมกันขับไล่ความมืด เงาดำยักย้ายพยายามดิ้นรนอย่างสุดฤทธิ์แขนขาจำนวนมากยื่นออกมาคว้าทุกอย่างที่ขวางทางแต่มันก็ถูกพลังเรืองแสงดูดกลับเข้าไปในรอยแตกที่กลางแท่นบูชาอย่างช้าๆจนสุดท้ายร่างทั้งร่างของมันถูกดึงหายเข้าไปรอยแตกค่อยๆปิดลงอย่างสมบูรณ์ เมื่อเงาดำหายไปหมดและห้องใต้ดินก็ตกอยู่ในความเงียบงันอย่างสมบูรณ์เหลือไว้เพียงร่างของเจ้าหน้าที่หญิงที่นอนนิ่งอยู่บนแท่นบูชาดวงตาของเธอปิดสนิทใบหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแต่กลับมีรอยยิ้มบางๆประดับอยู่บนริมฝีปากเหมือนผู้ที่ได้ปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการอันโหดร้าย ด้านบนเรือนจำแสงแดดยามเช้าสาดส่องผ่านหน้าต่างเป็นครั้งแรกในรอบหลายวันบรรยากาศอึมครึมและกลิ่นเน่าเหม็นได้จางหายไปเหมือนไม่เคยมีเหตุการณ์หลอนสยองใดๆเกิดขึ้นมาก่อน แต่ถึงแม้ภายนอกจะกลับมาสงบสุขเหมือนเดิมบรรดาเจ้าหน้าที่และนักโทษที่รอดชีวิตต่างรู้ดีในใจว่าพวกเขาได้สูญเสียบางสิ่งที่สำคัญไปตลอดกาลพวกเขาจะไม่มีวันลืมค่ำคืนแห่งความมืดมนที่สุดในชีวิตและใบหน้าของหญิงสาวผู้เสียสละที่ยอมแลกชีวิตตัวเองเพื่อปิดผนึกความชั่วร้ายอีกครั้ง หลายปีต่อมาเรือนจำแห่งนี้ถูกสั่งปิดตายอย่างถาวรประตูทุกบานถูกเชื่อมปิดด้วยเหล็กหนาไม่มีใครได้รับอนุญาตให้เข้าไปแม้แต่เจ้าหน้าที่ระดับสูงก็ไม่กล้าย่างกรายเข้าไปใกล้ แต่บางคืนที่มีหมอกลงจัดชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆมักจะเล่ากันว่าพวกเขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาลอยมาตามสายลมจากทิศทางเรือนจำร้างนั้นเสียงที่เหมือนกับเสียงผู้หญิงกระซิบขอความช่วยเหลือและเสียงหัวเราะต่ำๆของบางสิ่งที่ยังคงหลงเหลืออยู่ใต้พื้นดินนั้น เพราะในความเป็นจริงไม่มีใครรู้เลยว่าการปิดผนึกครั้งนี้สมบูรณ์จริงหรือไม่หลายปีผ่านไปแม้เรือนจำแห่งนั้นจะถูกปิดตายแต่ความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์ก็ไม่มีวันสิ้นสุดมีข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วว่าภายในเรือนจำร้างยังคงมีบางสิ่งติดอยู่และว่ากันว่าหากใครก็ตามที่กล้าเข้าไปข้างในจะไม่มีวันกลับออกมาเหมือนเดิม คืนหนึ่งในฤดูฝนกลุ่มวัยรุ่นท้องถิ่น5 คนท้าทายกันด้วยเกมพิเรนพวกเขาพกไฟฉายกล้องถ่ายวิดีโอและเครื่องบันทึกเสียงตั้งใจจะบุกเข้าไปในเรือนจำร้างแห่งนั้นเพื่อพิสูจน์ว่าข่าวลือเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เมื่อพวกเขาปีนข้ามรั้วสูงและเดินผ่านประตูเหล็กที่ขึ้นสนิมเสียงลมเย็นเยือกก็พัดกระหน่ำเข้ามาทันทีเหมือนกับว่าเรือนจำกำลังหายใจออกมาจากข้างในก้อนเมฆดำทะมึนเริ่มก่อตัวเหนือหัวฟ้าแลบว่าเป็นระยะแต่ไร้เสียงฟ้าร้องราวกับว่าธรรมชาติเองก็ไม่กล้าแตะต้องสถานที่นี้ ภายในเรือนจำกลิ่นอับชื้นและกลิ่นสนิมแรงจนแทบหายใจไม่ออกทางเดินยาวเหยียดเต็มไปด้วยรอยเลือดจางๆที่ดูเหมือนจะไม่มีวันลบเลือนผนังแต่ละด้านเต็มไปด้วยรอยขีดข่วนคล้ายกับมีบางสิ่งพยายามหนีออกมา กลุ่มวัยรุ่นเดินต่อไปจนถึงโถงกลางซึ่งเป็นสถานที่ที่เคยเกิดเหตุการณ์สยองพวกเขากางกล้องและตั้งเครื่องบันทึกเสียงทิ้งไว้ทุกอย่างดูเหมือนจะเงียบสงบในตอนแรกจนกระทั่งหนึ่งในพวกเขาเด็กชายชื่อแบงค์เดินไปหยุดตรงกลางห้องพอดี จู่ๆเสียงในเครื่องบันทึกก็ดังขึ้นเองทั้งที่ไม่มีใครแตะต้อง ออกไปก่อนที่จะสายเกินไป ทุกคนหันมองหน้ากันด้วยความตกใจแบงค์หัวเราะกลบเกลื่อนบอกว่าอาจเป็นเสียงเก่าๆที่ติดเครื่องเอาไว้แต่ทันใดนั้นเองประตูเหล็กทุกบานในเรือนจำก็ดังขึ้นพร้อมกันเสียงโลหะกระแทกกึกก้องไปทั่วราวกับมีคนจำนวนมหาศาลกำลังพยายามจะเปิดประตูออกจากข้างใน ไฟฉายในมือพวกเขากระพริบติดๆดับๆก่อนจะดับวูบไปหมดพร้อมกันทิ้งพวกเขาไว้ในความมืดมิดสนิทที่หนาวเหน็บอย่างผิดธรรมชาติ เสียงฝีเท้าเปล่าๆดังขึ้นบนพื้นซีเมนต์เย็นเยียบเริ่มจากที่ไกลๆแล้วค่อยๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆเสียงหนึ่งกระซิบอยู่ข้างหูแบงค์ เจ้าคือแม่คนใหม่ แบงค์กรีดร้องสุดเสียงพยายามวิ่งหนีแต่ขาเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นมองเห็นเพียงเงาดำรูปร่างบิดเบี้ยวกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้จากทุกทิศทาง เพื่อนๆของเขาพยายามจะดึงตัวแบงค์หนีแต่ทันใดนั้นรอยแตกที่พื้นกลางโถงก็แยกออกอย่างรวดเร็วเหมือนบาดแผลสดใหม่มีหมอกดำทะลักออกมาไม่หยุดจากหมอกนั้นแขนขาเล็กๆหลายคู่โผล่ออกมาจับขาแบงค์ไว้แน่นเขาถูกดึงลงไปในรอยแตกทั้งเป็นทั้งเสียงร้องขอความช่วยเหลือและเสียงกระดูกหักเปาะๆดังสะท้อนก้องทั่วโถง เพื่อนๆที่เหลือตกตะลึงจนทำอะไรไม่ถูกได้แต่กรีดร้องอย่างบ้าคลั่งวิ่งหนีออกจากเรือนจำด้วยความหวาดกลัวสุดขีดพวกเขาวิ่งทั้งน้ำตาโดยไม่แม้แต่จะหันกลับไปมอง เมื่อพวกเขากลับออกมาได้คนในหมู่บ้านต่างตกใจที่เห็นพวกเขาในสภาพนั้นแต่เรื่องน่ากลัวที่สุดคือแบงค์ไม่ได้หายตัวไปเฉยๆในวันต่อมาหมู่บ้านเล็กๆใกล้เรือนจำเริ่มมีข่าวว่ามีหญิงสาวหลายคนในหมู่บ้านตั้งครรภ์ขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุทั้งที่ไม่มีคู่ครองและไม่เคยมีความสัมพันธ์กับผู้ชายเลยแม้แต่ครั้งเดียว และทุกคืนที่ฝนตกหนักชาวบ้านจะได้ยินเสียงเด็กทารกหัวเราะอยู่ในความมืดเสียงหัวเราะที่ไม่ใช่เสียงแห่งความสุขแต่เป็นเสียงเย้ยหยันอันน่าสยดสยอง เพราะบางสิ่งได้กลับมาแล้ว และครั้งนี้มันจะไม่หยุดแค่ในเรือนจำคืนหนึ่งหลังจากเหตุการณ์น่าสะพรึงนั้นชาวบ้านรวมตัวกันที่วัดเก่าแก่บนเนินเขาเพื่อขอพรและทำพิธีไล่ผีพระอาวุโสรูปหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องวิชาอาคมถูกนิมนต์มาจากเมืองไกลท่านสวมจีวรสีหม่นดวงตาลึกซึ้งเต็มไปด้วยความรู้และประสบการณ์นับร้อยปี เมื่อพระอาจารย์ย่างเท้าเข้ามาในเขตเรือนจำร้างท่านหยุดนิ่งอยู่หน้าประตูเหล็กขึ้นสนิมท่านหลับตาสูดลมหายใจลึกและพึมพำบทสวดโบราณเสียงสวดของท่านไม่ดังนัก แต่ดังกังวานในจิตใจของทุกคนที่ตามมา ทันใดนั้นพื้นดินก็สั่นไหวเบาๆเสียงกรีดร้องของเหล่าวิญญาณดังขึ้นจากภายในเรือนจำราวกับรู้ตัวว่าศัตรูตัวจริงได้มาถึงแล้ว พระอาจารย์ไม่ไหวหวั่นท่านค่อยๆยกไม้เท้าขึ้นตอกลงพื้นด้วยแรงอาคมอันแก่กล้าบานประตูเหล็กที่เคยแน่นหนาเปิดออกเองอย่างช้าๆเผยให้เห็นความมืดมิดเบื้องหน้า ท่านก้าวเข้าไปอย่างไม่ลังเลแสงจากดวงตะเกียงเล็กๆในมือส่องนำทางไปตามโถงยาวรอยเลือดเก่าๆราวกับมีชีวิตอีกครั้งไหลย้อนกลับขึ้นมาตามผนังกลิ่นคาวโลหะโชยตีจมูกแต่พระอาจารย์ยังคงสวดมนต์ต่อเนื่องไม่ขาดสาย เมื่อถึงใจกลางเรือนจำที่ซึ่งรอยแตกเก่าเคยเปิดออกท่านหยุดเท้าใต้พื้นคอนกรีตมีเสียงครวญครางเหมือนเด็กน้อยนับร้อยกำลังร่ำไห้ พระอาจารย์หลับตาแน่นมือจับลูกประคำแน่นแล้วเริ่มร่ายมนต์บทพิเศษบทสวดนี้ไม่ใช่บทไล่ผีธรรมดาแต่เป็นบทสืบทอดจากสำนักโบราณที่ใช้กักขังสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกมนุษย์ เสียงสวดดังขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งพื้นดินเบื้องหน้าร้าวแยกออกอีกครั้งเงาดำรูปร่างบิดเบี้ยวผวยพุ่งขึ้นมาพร้อมเสียงหัวเราะของทารกหลายร้อยตนเสียงหัวเราะนั้นไม่ได้แสดงความบริสุทธิ์แต่มันคือเสียงเยาะเย้ยความแค้นและความกระหาย เงาดำนั้นเริ่มรวมตัวกันกลายเป็นรูปร่างของแบงค์เด็กชายผู้ถูกกลืนหายไปในคืนนั้นแต่ใบหน้าของแบงค์กลับบิดเบี้ยวไม่สมบูรณ์ร่างกายมีหลายแขนหลายขาคล้ายกับทารกที่ยังไม่สมบูรณ์หลายชีวิตพยายามจะประสานร่างเข้าด้วยกัน แบงค์ที่ถูกเปลี่ยนร่างคำรามใส่พระอาจารย์ด้วยเสียงต่ำทุ้มสั่นสะเทือนทั้งอาคาร ข้าจะเกิดใหม่ โลกนี้จะตกอยู่ใต้เงาของข้า แต่พระอาจารย์ไม่ได้หวั่นเกรงท่านกล่าวเสียงดังด้วยถ้อยคำมั่นคง เจ้าคือสิ่งผิดธรรมชาติเกิดจากโลภะตัณหาและความเกลียดชังจงกลับสู่ที่ของเจ้า ทันใดนั้นพระอาจารย์โยนลูกประคำขึ้นกลางอากาศลูกประคำแตกตัวออกเป็นแสงนับพันเส้นล้อมรอบเงาดำไว้เงาดำนั้นกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งพยายามดิ้นรนหนีแต่แสงจากลูกประคำแน่นหนาและแข็งแกร่งเกินกว่าที่มันจะต่อต้านได้ พระอาจารย์ชักยันผืนใหญ่ที่จารึกด้วยเลือดและทองคำออกมาคลี่กลางอากาศแล้วใช้มือทั้งสองกดลงไปบนยันพลังมหาศาลระเบิดออกจากผืนผ้าก่อให้เกิดหลุมมิติขนาดใหญ่ดูดกลืนเงาดำนั้นเข้าไปทีละนิด แบงค์ในร่างอสูรพยายามเอื้อมมือคว้าทุกอย่างรอบตัวเพื่อยึดเหนี่ยวแต่ไม่มีอะไรช่วยเขาได้เสียงกรีดร้องของทารกและแบงค์สะท้อนก้องไปทั่วเรือนจำก่อนจะค่อยๆเบาลงเบาลงและเงียบหายไปในที่สุด เมื่อทุกอย่างสงบนิ่งพื้นที่เคยแตกร้าวก็กลับคืนสภาพเดิมราวกับไม่เคยมีรอยแยกนั้นมาก่อน พระอาจารย์ทรุดตัวลงนั่งกับพื้นเหงื่อไหลท่วมร่างแต่ท่านยังคงยิ้มอย่างสงบเพราะรู้ว่าภัยร้ายครั้งนี้ได้ถูกหยุดลงแล้วจริง หาหะ รุ่งเช้าแสงอาทิตย์แรกสาดส่องลงมาในเรือนจำร้างเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีไม่มีเสียงกระซิบไม่มีเงามืดไม่มีความหวาดกลัวหลงเหลืออีกต่อไป เรือนจำแห่งนี้ถูกประกาศให้เป็นเขตศักดิ์สิทธิ์ห้ามผู้ใดเข้าใกล้ชาวบ้านต่างพากันกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติแม้จะยังคงมีร่องรอยความเศร้าในดวงตาอยู่บ้าง แต่ในใจพวกเขาเต็มไปด้วยความหวังใหม่ ไม่มีหญิงสาวคนใดตั้งครรภ์ลึกลับอีกไม่มีเสียงทารกหัวเราะในยามค่ำคืนอีก และที่สำคัญที่สุดไม่มีสิ่งใดจากโลกมืดหลงเหลืออยู่ในโลกของมนุษย์อีกต่อไป แม้ว่าเรื่องราวของเรือนจำร้างนี้จะค่อยๆถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลากลายเป็นเพียงเรื่องเล่าสยองในตำนานของหมู่บ้านแต่สำหรับคนที่เคยเห็นกับตาพวกเขาจะไม่มีวันลืมเลยว่า เคยมีบางสิ่งจากความมืดพยายามจะเกิดขึ้นใหม่ในโลกของเรา และมันเกือบจะสำเร็จแล้ว